ส้มตำทุกคนระหว่างรออ้วน แล้วก็ลาบหมูใส่ผัก ไก่ยงไก่ย่าง อันนี้ของยายกินอันนี้ ยายกินอะไรคะ ยายกินอะไร น้ำแข็งใส ยายกินน้ำแข็งใสนะคะ ทุกคนเอาไอ้เนี่ยครีมทาฝ้าเซรั่มทาฝ้าให้ก็ไม่ค่อยจะทาหรอก ยายก็มา ยายก็มาดิ โอ้ยฉันร้อน ชิมลาบก่อน มาทุกคน มากินข้าวด้วยกันเด้อ มาจะทำว่า สีส้มตำเขา สุดยอด ทุกคนใครนะคะที่แบบว่า ต้องการ แบบว่า ติดตามช่องโซเชียลของแนน ก็ จะเป็น TikTok หรือว่า Facebook IG อะไรอย่างเงี้ยทุกคน เดี๋ยววันนี้แนนแจ้งก่อนนะคะว่า TikTok ของแนนนะคะ account ก็คือ @แนน @แนน @แนนวรนันท์8นะคะ @แนนวรนันท์8จะเป็นผู้หญิงแบบ นั่งหันข้างชันเข่า ใส่หมวกสีขาวนะคะผู้ติดตามก็ประมาณ32,000 32,000 คน ประมาณนั้นนะคะ ประมาณนั้นสิ แล้วก็ Facebook ก็จะเป็น แนนแล้วก็เว้นวรรควรนันท์ เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะ แล้วก็ ถ้าเป็น IG นี่โอ้ย แล้วก็ IG จะเป็น NAN แล้วก็ underscore แล้วก็วรานันท์ แนนขีดล่างแล้วก็วรานันท์นะคะทุกคน นะคะ แล้วก็เป็นนอกนั้นก็จะเป็นเพจนะคะแนน Infinity ฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกคนก็คือแบบว่าอันนั้นน่ะแนนก็จะแบบว่า เล่นหลากหลายอย่าง ก็จะเป็นโชว์มั่งหรือว่าแบบว่าโพสต์ในการทำงานของแนนบ้างอะไรเงี้ยอิริยาบถเลยนะคะ ส่วน TikTok ก็จะเป็นแบบว่า แนวแบบ เหมือนแบบ entertain นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน นะ คือวันหยุดพักผ่อนก็คือพ่อนางก็หยุดตรงกับวันพ่อพอดีก็พาน้องๆมาเล่นน้ำ นู่นแล้วไปข้างหลังนู่นแล้ว
ห่อไว้ห่อไว้ก่อน